ได้เชิญชวนท่านผู้บริหารมาก็กังวลใจอยู่นะ ว่าที่มาเนี่ยเขาเหมือนกับว่าท่านผอ.โรงเรียนคุณครูเขาจะบอกว่าเราบังคับไหม
ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้ก็มีความเป็นกังวลในเรื่องของสถานที่สุขภาพตื่นเช้านอนดึกและที่สำคัญในเรื่องของที่พักก็ยิ่งมีความกังวลใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
เราจะไปอบรมธรรมะที่ต่างจังหวัด วางแผนครั้งแรกก็ส่งตัวแทนไปดีกว่า คิดว่าเราจะมาเจอความยากลำบากที่ น่าจะเข้มข้นมาก เราก็เข้าค่ายธรรมะมาเยอะพอสมควร แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ติดภารกิจเยอะเลยนะครับ แต่ด้วย เหตุผลบางประการที่อยากมา เพราะว่าอยากมาปฏิบัติธรรมจริงๆ ก็เลยเปลี่ยนใจว่าตัวเองมาดีกว่า
ผมในฐานะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1นะครับ ก็ได้มองเห็นความสำคัญการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ให้เป็นคนดีเป็นคนเก่ง และมีความสุขอยู่ในสังคมได้อย่าง แคล้วคลาดปลอดภัยหรือถ้าภาษาอีสานเราเรียกว่า เป็นคนรู้จักความกิจกรรมและโครงการที่วัดพระธรรมกาย ได้จัดหลายๆที่ผมก็ได้มีโอกาสได้ไป อบรมพัฒนาสร้างแรงบันดาลใจ ในวันที่ 18 ถึง 20 มิถุนายน 2566 ผมก็เลยเชิญชวนท่านผู้บริหาร และคุณครูรวมทั้งบุคลากรในสำนักงานคณะศึกษาเทศได้ เชิญชวนด้วยความสมัครใจได้ให้มาร่วมครับต้องบอกว่าล้นหลามเพราะเป้าหมายเราไม่คิดว่าจะถึงขนาดได้ถึง 185 คนนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกประการก็คือกิจกรรมนะครับถึงว่าเป็นประโยชน์ ที่จะ ให้คุณครูให้ท่านผู้บริหารได้มาฝึกปฏิบัติเพื่อเป็นแบบอย่างแล้วนำไปต่อยอดในสถานศึกษาของตนเองการทำงานบ้าน เป็นพื้นฐานของการสร้างคนให้รู้จักความ ให้เป็นคนดีมีความสุข รู้จักดีรู้จักความไม่ดีรู้จักแยกแยะรู้จักการปฏิบัติการทำงานเป็นขั้นตอนที่ต้องการให้เกิดกับเยาวชนของเราต่อไป ทำให้มีความรู้สึกว่า เรามาถูกทางแล้วพา ท่านผู้บริหารคุณครูมาผ่อนคลายแล้วก็ มาเก็บเกี่ยวในสิ่งที่แสดงถึงความเป็นสุขนะครับให้มีความสุข
เพียงเราพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝัน ปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก
ที่เคยมีมาก่อนนะคะตั้งแต่มาเป็นผู้บริหารที่นี่นะคะรู้สึกประทับใจนะคะใน สิ่งแวดล้อมนะคะที่เหมาะสมในการที่จะมาปฏิบัติธรรมหน้าที่แห่งนี้นะคะอาหารอร่อยแล้วก็ เปี่ยมไปด้วยคุณภาพทางโภชนาการที่ครบถ้วนสมบูรณ์ถ้าเป็นคะแนนก็ให้100เต็มคะแนนไปเลยนะคะสำหรับตัวดิฉันเองนะคะในฐานะที่เป็นผู้บริหารนะคะดิฉันก็จะนำความรู้และก็ประโยชน์ที่ได้ในครั้งนี้นะคะไปพัฒนาโรงเรียนนะคะแล้วก็ไปบริหารจัดการนำสู่ในเรื่องของกระบวนการจัดการเรียนการสอนมาขัดเกลาจิตใจในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะคุ้มค่านะคะเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะต่อการ เข้าอบรมในครั้งนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะมากันเยอะๆนะคะอะไรก็ตามนะคะที่ทำด้วยใจแล้วนะคะมันจะรู้สึกสบาย โปร่งโล่งนะคะแล้วก็มีความสุขค่ะ
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรง
ไม่น่าเชื่อว่าที่บนภูบนผานี่จะมีสถานที่ที่ บรรยากาศคล้ายๆกับ อบรมที่โรงแรมในเมืองมากเรื่องราววุ่นวายต่างๆที่เราเผชิญอยู่ ในด้าน การบริหาร นะครับมันสามารถที่จะผ่อนคลายมันสามารถที่จะลดได้ด้วยการทำสมาธิตามพระวิทยากรท่านได้ให้คำแนะนำ นะครับผมประทับใจ ทางท่านพระอาจารย์ที่เป็นวิทยากรมากท่านเป็นบุคคลผู้รู้จริงๆเหนือไปกว่านั้นที่ไม่คาดคิดเลยก็คือท่านเป็นพระอาจารย์ที่เข้าถึงคนสมัยใหม่สามารถที่จะนำเอาความรู้ที่ท่านได้อบรมไปใช้ไปขยายผลต่อได้เรื่องของที่พักเรื่องอาหารการกินนะครับถือว่าลงตัวทุกอย่างท่านบริการด้วยใจก็ขอบคุณทางท่าน คณะวิทยากรทุกท่านนะครับที่มา ช่วยจัดการอบรมครั้งนี้อย่างมุ่งมั่นตั้งใจทำให้พวกเราได้รับความรู้ได้รับธรรมะเอาไปใช้ในการบริหารการศึกษาต่อไปก็อยากเชิญชวนถ้าหากมีโครงการแบบนี้ดีๆเข้าถึงหูท่าน ผมขอเชิญชวนนะครับเป็นเสียงหนึ่งให้ท่านรีบสมัครเข้ามาเลยครับท่านได้รับความรู้ต่างๆแน่นอน
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู
ก็อยากเชิญชวนท่าน ทางเขตต่างๆในทั่วประเทศเรานะครับเขตพื้นที่การศึกษาที่ อาจจะ กำลังคิดว่าจะหาแนวทางใดในการที่จะฝึกปฏิบัติ ผู้เรียนให้มีการปฏิบัติจริงแล้วมี เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมออกมาจากข้างในจริงๆก็เชิญชวนนะครับ